สวัสดีครับ วันนี้มาเทรดกันต่อ เมื่อวานเราแพ้ 2 วันติดแล้ว ไม่เป็นไรครับ วันนี้วันใหม่มาเริ่มใหม่ ความพ่ายแพ้เก็บไว้เมื่อวาน วันนี้มาแก้มือใหม่นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับออเดอร์ที่แพ้ โอเค วันนี้เราเปิดกราฟขึ้นมา ปรับไปที่ 30 นาที แล้วก็ตีเส้นครับ ตรงนี้มี 1 ระดับ ตรงนี้ก็มี อีกระดับ ตีห้า แล้วก็หาคู่ใหม่ต่อถ้าไม่มี เสี่ยงไป โอเค ออเดอร์นี้ จะมีคงกดขึ้นนะ เพราะว่าเขามี new high แรงซื้อแข็งแรงเลย ผมมองว่าระดับ ยังมีช่องว่างนะเลยตัดสินใจกดขึ้น อีกอย่างเขามี new high ด้วย ก็คือ แรงขาย เขาสนใจอยู่จุดนี้ เลยตัดสินใจกดขึ้นไป ไปดูว่าแท่งนี้ผมจะวิเคราะห์ถูกไหม ออเดอร์แรกก็เปิดขึ้นมาก็กดเลย ไม่ต้องลังเล รอดไหม ไปดูกัน โอเค รอด เรื่องนี้ทำไมต้องกดขึ้น เพราะว่าแรงขายเนาะ เขาแตะแล้วเขามาชนระดับนี้ ก็คือว่าแรงขาย เขาสนใจอยู่บริเวณนี้ก็เลยตัดสินใจกดขึ้นไป ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปต่อออเดอร์ที่2เรามีระดับอยู่หนึ่งระดับนะ เขาชนแล้ว ปล่อยเขาไปก่อน ยังไงเขาก็ลงมาอยู่แล้ว ตรงนี้ มันมีระดับอยู่ด้านล่างนะ ตรงนี้มีเส้นจิตด้วย คือลานัมเบอร์ แท่งนี้เขาชนแนวต้าน กลับลงมา ขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็มีนิวโลอยู่ตรงนี้ แท่งต่อไปผมจะกดลงนะ สำหรับคนชอบเสี่ยง แต่คนไม่ชอบเสี่ยงก็ ข้ามก็ได้ เราย่อไปนิดนึงก่อน โอเค ย่อขึ้นมา โอเค รอก่อน เขาจะลงมาเลยใช่ไหม โอเค อาจจะไม่ทันนะ ต้องปล่อยเข้าไปถ้าเราไม่ได้ราคาดี ไปวิเคราะห์กันต่อครับ ถ้าเรามองดีมันเราไม่เห็นระดับ เพราะว่าระดับมันอยู่ไกลไปแล้ว รออยู่อีกแท่งดีกว่า ปกติเขาจะลงมาเติมเต็มช่องว่าง มันมีช่องว่างอยู่เส้นแกปอยู่ ผมไม่กล้ากดเพราะว่าเขาไม่มีนิวโล แต่ถ้าเขามีนิวโลแท่งแดงมาต่ำกว่าแท่งเขียว ผมจะ กดลง แบบนี้ ทำลายไปแล้วก็เหลือแต่ ระดับนี้ ที่เห็นปัจจุบันนะ โอเคเขาลงมา ปล่อยก่อนเพราะว่าเขา จะหลุดเส้นจิตลงมาเนาะ จากกดขึ้นนะ เราย่อลงมาอีกรอบโอ้ไม่ทันลังเล เอาเราย่อเข้ามาอีกรอบโอเคเข้าไปแล้ว ลังเลมี การลังเลด้วย รอครับรอ แท่งนี้ มีนิวโลนะ กลางเทนด้วยโอ้โห คอน ตัดสินใจกดลงครับตัวนี้ ทำไมถึงกดลงเพราะว่าเขามีนิวโลนะมองดีๆไม่มีระดับเลย มาดูกันว่าแท่งนี้จะรอดไหม ผมเห็นนิวโลนะ ไม่เป็นไรครับเราวิเคราะห์แล้ว ระดับนี้เหรอ ที่เราไม่ได้ดูระดับ ออเดอร์นี้ แพ้ครับไม่เป็นไรครับไปต่อเราวิเคราะห์แต่เราไม่ได้ดูนี่ระดับนี้ ก็ชนเส้นแล้ว เขาชนเส้น เขามีนิวไฮ แต่ แนวโน้มมันเป็นขาลงเลย เขาชนเส้นแล้วนะ ถ้าเราดูเส้นนี้ระดับนี้ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน ไปแล้ว แต่เขามีระดับนี้ มีช่องว่างกดขึ้นไปเลย เพราะว่าเขามีช่องว่างนะ spinning top หมุนขึ้นนะ เพราะว่าเทรนมันกำลังยกขึ้นแนวโน้มมันกำลังขึ้น มันจะไปหาระดับนี้ แต่ความเสี่ยงผมเห็นอยู่มันมีเส้นกริดนะ แต่ผมเห็นโลมันยกอะ น่าจะไปถึงเส้นนี้เติมเต็มช่องว่าง โอ้โห เส้นกริดเหรอ มีเส้นกริด แพ้2แล้ว ไปต่อครับ โอเค ขึ้นผมก็กดลงอ่ะเพราะว่า นิวโลเขามีระดับอยู่ตรงนี้ ผมเห็นระดับนะก็เลยตัดสินใจกดลง ทำนิวโลด้วย ดูว่าแท่งนี้จะรอดไหม ออเดอร์ที่4ของเราวันนี้ โอเครอด ก็ผมเห็นแค่ new low ครับ นี่น่าจะเป็นระดับแนวต้านเขาชนลงมาเขามี new low เขาลงเขามี new low ก็ต้องลงเหมือนกันไปหาระดับนี้ ต่อออเดอร์สุดท้ายของวันนี้เราวิเคราะห์ดูว่าจะ ออเดอร์สุดท้ายมันจะชนะไหม ผมเห็นก็ตรงนี้มันมีระดับ ลักษณะแบบนี้ เขาต้องย่อลงหนึ่งแท่งก่อน แต่ผมจะกดขึ้นแท่งนี้ต้องย่อเป็นแท่งแดง แท่งต่อไปผมจะกดขึ้นนะ แต่พอแตะมีแนวนี้แล้วเขาก็มีโอกาสขึ้นไปเพราะว่าแรงซื้อ หรือแรงขายเขามีว่าบ่งบอกเขาขายอยู่ตรงนี้ โอเคเขาขึ้นไปแล้ว เขามีโอกาสขึ้นไปดีแต่มันเสี่ยงผมไม่กล้ากด ไปหาเรื่องใหม่ดีกว่า ตรงนี้เรามีระดับหนึ่งระดับ ตีให้ทุกคนเห็นเลยว่ามีระดับไหนบ้างระดับนี้ตีมาระดับนี้ ไปดีกว่า อันนี้เบรกไปแล้ว อันนี้ทะลุ พอเขาทะลุ เขาไม่ย่อขึ้นเนาะ แนวนี้แตกไปแล้วก็คือว่าเราต้องไปวิเคราะห์ ที่ปลายไส้ นะ ตรงนี้ มี new กำลังจะมี new low นะ Spinning Top รอดูสัญญาณ รอก่อนดีกว่า วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เราแพ้2วันโอเค สัญญาณมาแล้วเขามี new low แล้วท่านนี้ ไม่มีระดับ ยังไม่มีระดับ ผมเหยียบตา โอ้โอ้เขาลงมา แล้วไงต่อ เขาปิดพอดี รอก่อน เขามีนิวไฮมาไม่ทันนะ แต่มันเสี่ยงเพราะว่าเขามีเส้นขีดตรงนี้เคยแตะแล้วมันลง คือระดับนี้ มันแตะแล้วมันลงนะท่านนี้ เราต้องรอก่อน เสี่ยงเสี่ยง ระดับนี้น่าจะไม่ได้ผล ต้องเป็นระดับนี้ รอดูสัญญาณต่อไป ถ้าแท่งนี้เขามี new high นะ ก็ปิดโดจิแดงก็ได้ มันจะกดขึ้นนะ รอดูผมจะเข้าให้ดูว่าแท่งนี้ผมจะใช้หลักการอะไรในการวิเคราะห์ ตอนนี้มันกำลังเป็นไซด์เวย์อยู่ รอสวนเลยไม่ต้องกลัว แท่งต่อไปกดขึ้นครับ ตามรูปแบบของเรา ทำไมต้องกดขึ้นเพราะว่าเขาลงมา ชนระดับขึ้นไปขึ้นมาย่อ เพื่อจะขึ้นไปต่อหาระดับนี้นะ ไปดูว่าทางนี้ผมจะรอดไหมออเดอร์สุดท้ายของเราวันนี้ แต่ความเสี่ยงเขาไม่มี new high นะ ผมก็เลยไม่ได้กด มันขึ้นอีกด้วย โอเค ไปดูกันว่าทางนี้จะรอดไหม5 วิสุดท้าย น่าจะไม่รอดนะ โอ้ไม่รอด ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราก็ลอสอีกแล้ว แต่เราลอสตามวินัยนะ ฝึกกันไปก็ถือว่าดูผมฝึกไปด้วย ก็ไม่ล้างพอร์ต ใช้วินัยแหละ ประมาณนี้ ผมจะวิเคราะห์ให้ดูว่าผมเข้าเพราะเหตุผลอะไร เอาตัวแรกเหตุผลที่ผมเข้าคือเขามี new high เนาะ เขาไปแตะระดับนี้ แสดงว่าแรงขายเขาอยู่ระดับนี้ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อขึ้น มาดูที่2ทำไมผมถึงกดลง โอเค เขามี new low เขาบอกว่าแรงขายอยู่ตรงนี้ แรงซื้ออยู่ตรงนี้ แต่ก็เลยตัดสินใจ กดขึ้นกดลง แต่พอกดลงปุ๊บ โอเค ลืมดูระดับเขามีระดับนี้ ก็คือแนวซ้อน ก็เลยแพ้ไป ออเดอร์ที่3ทำไมถึงกดขึ้นเหรอ เขาเป็นลูกข่างหมุนขึ้นเนาะ มันก็เป็นเหมือนสัญญาณความต่อเนื่อง แล้วเขาอยู่ใกล้ระดับนี้พอดีเลย ผมก็คิดว่าเขาจะขึ้นไปเติมเต็ม แต่บังเอิญเขามี round number พอดี ก็เลยลงแรง ก็เลยแพ้ไป ออเดอร์นี้ทำไมผมกดลงก็เหมือนเดิมครับ ปลายไส้ เขามี new low ไม่มีระดับพอดีเลย ก็เลยตัดสินใจกดลงก็ชนะ ออเดอร์นี้ทำไมผมต้องกดขึ้น รูปแบบ มันเป็น sideway เนาะ เขาขึ้นไปปุ๊บ ในมุมมองผมเขาขึ้นมาลงมาปุ๊บ แตะแนวรับ เขาขึ้นไปแล้วก็ย่อเป็นแท่งแดง แท่งแดงอยู่ด้านบนอ่ะ ผมคาดการณ์ว่าเขาจะหมุนขึ้น แต่บังเอิญเขาไม่มี ไม่มี new high นะผมก็ใจร้อนเกินไป ก็เลยแพ้ไปออเดอร์นี้ แต่มาเอื้อนแท่นี้เขามี new high เห็นไหมเขาก็ขึ้น ออเดอร์นี้ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู พอร์ตเต่าผมต่อ เต่าวินัยเนาะ ทั้งเต่าทั้งวินัย แพ้3วันเนาะ เช็ควันนี้วันที่ 20/7/6 4 9 1 0 อันนี้เรา เหลืออยู่393.50 393.50ก็มาละ30 บาทครับ อันนี้มันอยู่ในเฟื่องช่วงฝึกอยู่ เสียไปก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ฝึกไปด้วยฝึกไปในตัวด้วย เอาชนะความกลัวแค่นี้ผมก็ใจสั่นอยู่ มันคือความสูญเสียเนาะ เดี๋ยวเทรดไปเรื่อยๆผมชินก่อนกับขนาดไม้ก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยๆเพิ่มถ้าวินัยผมดีนะ ถ้าไม่ใช่วินัย win rate ผมดี ก็แพ้2ชนะ2แพ้3เสมอ0วันนี้ผมออกจะใจร้อนนะ ใจร้อน ก็ประมาณนี้ครับ แบ่งปัน